ข่าวดีรับเงินพร้อมกัน บัตรคนจนเก่าและบัตรคนจนใหม่ รับเงินสด 2 เด้งในวันที่ 18 เมษายน 2566 กดเงินสดใช้ได้เงินอะไรเช็คด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ตรวจสอบสิทธิค่าไฟฟ้าบัตรคนจน ล่าสุด รายเก่ารายใหม่รับสิทธิถึงวันไหน ตรวจสอบสิทธิค่าไฟฟ้าบัตรคนจน ภายหลังเปิดให้ผู้ผ่านเกณฑ์ที่ยืนยันตัวตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสำเร็จ ภายใต้โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ปี 2565 ลงทะเบียนรับสิทธิลดค่าน้ำค่าไฟ ตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคม 2566 โดยเงื่อนไขจะต้องลงทะเบียนขอรับสิทธิใหม่ทุกคน ส่วนสิทธิค่าไฟบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่ายังรับสิทธิอยู่หรือไม่ และได้รับเงินคืนถึงวันไหนฟังรายละเอียดในคลิปค่ะ สำหรับบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเดิม ที่ได้รับสิทธิตามมาตรการบรรเทาภาระค่าไฟฟ้ากับค่าน้ำประปา จะสามารถใช้สิทธิในรอบใบแจ้งหนี้ค่าบริการเดือน มีนาคม 2566 เป็นเดือนสุดท้าย โดยค่าน้ำประปาและค่าไฟฟ้ารอบเดือนกุมภาพันธ์ 2566 จะได้รับเงินคืนในวันที่ 18 เมษายน 2566 กดเป็นเงินสดได้สูงสุด 415 บาท ส่วนค่าน้ำประปาและค่าไฟฟ้ารอบเดือนมีนาคม 2566 จะได้รับเงินคืนในวันที่ 18 พฤษภาคม 2566 กดเป็นเงินสดได้สูงสุด 415 บาท ส่วนบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ โฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า หากลงทะเบียนรับสิทธิค่าไฟฟ้ากับการไฟฟ้านครหลวงหรือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสำเร็จ ภายในวันที่ 8 เมษายน 2566 เวลา 17 นาฬิกา หรือลงทะเบียนกับกิจการไฟฟ้าสวัสดิการสัมปทานกองทัพสำเร็จ ภายในวันที่ 20 เมษายน 2566 เวลา 17 นาฬิกา จะได้รับสิทธิเดือนแรกคือ ใบแจ้งหนี้ค่าบริการเดือนเมษายน 2566 แต่หากลงทะเบียนหลังจากกำหนดระยะเวลาดังกล่าวแล้ว จะเริ่มได้รับสิทธิในเดือนถัดไป ตามเงื่อนไขที่กำหนดโดยไม่ได้รับสิทธิย้อนหลัง และถ้าหากลงทะเบียนรับสิทธิค่าน้ำประปากับการประปานครหลวงหรือการประปาส่วนภูมิภาคสำเร็จ ภายในวันที่ 25 มีนาคม 2566 เวลา 17 นาฬิกา จะได้รับสิทธิเดือนแรกคือ ใบแจ้งหนี้ค่าบริการเดือนเมษายน 2566 แต่หากลงทะเบียนหลังจากกำหนดระยะเวลาดังกล่าวแล้ว จะเริ่มได้รับสิทธิในเดือนถัดไป ตามเงื่อนไขที่กำหนดโดยไม่ได้รับสิทธิย้อนหลัง เพราะฉะนั้นแล้วท่านที่ได้รับสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ท่านต้องลงทะเบียนใช้สิทธิค่าน้ำประปา และค่าไฟฟ้าใหม่เพื่อเป็นการรักษาสิทธิของท่านเองนะคะ ท่านที่เคยลงทะเบียนตอนบัตรเก่าแล้ว จะไม่สามารถรับสิทธิ์ได้ต่อเนื่อง ท่านจะต้องลงทะเบียนใหม่ทั้งหมดค่ะสำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ